ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด หก กับ หนึ่ง ฟัน หก เจาะ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ และ สามสี่ ชุดสี่ตัว สาม สี่ หก หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ